จากที่เมื่อวานนี้พัดขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนไปนะคะก็ทำให้เกิดทั้งฝนตกหนักแล้วก็เกิดน้ำท่วมในพื้นที่หลายมณฑลทางตอนใต้ของจีนค่ะที่ปรากฏภาพของความเสียหายชัดเจนก็ทั้งที่เซินเจิ้นแล้วก็รวมไปถึงที่ฮ่องกงด้วยนะคะในขณะที่เวียดนามค่ะก็ต้องประกาศเตรียมการรับมือผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากพายุโซนร้อนวิภานี้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าคาดว่ากำลังจะพัดขึ้นฝั่งของเวียดนามเร็วๆนี้ค่ะก็มีการประกาศเตรียมความพร้อมรับมือนะคะรวมถึงการประกาศทั้งปรับเที่ยวบินแล้วก็ยกเลิกเที่ยวบินเพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะนอกจากนี้ไปดูความคืบหน้านะคะสำหรับเหตุการณ์เรือนักท่องเที่ยวล่มในฮาลองเบย์ที่เวียดนามเมื่อช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาล่าสุดค่ะยืนยันตัวเลขของผู้เสียชีวิตตอนนี้ปรับขึ้นมาอยู่ที่ 38 คนแล้วนะคะไปดูความคืบหน้ากันค่ะสำหรับเหตุการณ์อุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะเรือนักท่องเที่ยวล่มในอ่าวฮาลองเบย์ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะก็เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์นะคะล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบร่างผู้สูญหายเพิ่มมาอีก1คนค่ะเป็นเด็กชายวัยเพียง6ขวบเท่านั้นที่เดินทางมาท่องเที่ยวพร้อมกับครอบครัวรวม8คนนะคะทำให้ล่าสุดนั้นจำนวนของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้อยู่ที่38คนยังเหลือผู้สูญหายอีก3คนค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยคนบนเรือเอาไว้ได้10คนนะคะ อุบัติเหตุเรืออับปางนั้นเกิดขึ้นในช่วงที่พายุโซนร้อนวิภากำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้เวียดนามทำให้ในเวลานั้นค่ะมีกระแสลมแรงมีฝนตกหนักในพื้นที่ด้วยสื่อเวียดนามรายงานนะคะว่าบนเรือลำนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 49 คนค่ะทั้งหมดเป็นชาวเวียดนามส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากกรุงฮานอยซึ่งนี่ถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เรือล่มครั้งเลวร้ายที่สุดที่เกิดขึ้นในฮาลองเบย์นะคะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีฝ่ามิงจิงของเวียดนามได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตพร้อมสั่งการเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสืบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้และดำเนินการทางกฎหมายอย่างเข้มงวดเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวส่วนสาเหตุที่ทำให้เรือล่มค่ะเจ้าหน้าที่ระบุว่าน่าจะเกิดจากปัญหาสภาพอากาศที่มีพายุเกิดขึ้น ทางการเวียดนามยังได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในจังหวัดชายฝั่งด้วยนะคะประกาศเตือนพายุโซนร้อนวิภากำลังแรงจะทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มได้โดยคาดว่าพายุลูกนี้จะพัดผ่านชายฝั่งทางตอนเหนือของเวียดนามระหว่างจังหวัดกวางนินและนินบินโดยนายกรัฐมนตรีฝ่ามิงจิงของเวียดนามได้ส่งข้อความด่วนค่ะไปถึงจังหวัดชายฝั่งให้เรือต่างๆกลับเข้าฝั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่เสี่ยงพร้อมทั้งจัดเตรียมอาหารและน้ำดื่มอุปกรณ์กู้ภัยและดูแลโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารให้พร้อมใช้งานมีการยกเลิกเที่ยวบินและปรับตารางเที่ยวบินบางส่วนทั้งในประเทศและระหว่างประเทศด้วย ซึ่งก่อนที่พายุโซนร้อนวิภากำลังจะพัดขึ้นฝั่งที่เวียดนามในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ พายุลูกนี้ได้พัดขึ้นฝั่งที่เมืองไทชานมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนค่ะ เมื่อช่วงก่อนเวลา 18 นาฬิกาของเมื่อวานนี้ หลังจากที่พายุพัดขึ้นฝั่งแล้วก็ทำให้เกิดทั้งฝนตกหนัก มีลมกระโชกแรงด้วยนะคะ ขณะที่พัดขึ้นฝั่งนั้นทางการจีนได้ปรับระดับของพายุโซนร้อนกำลังแรงเป็นไต้ฝุ่นวิภาค่ะ ซึ่งมีความเร็วลมเทียบเท่ากับพายุเฮอริเคนระดับที่ 1 จากนั้นพายุก็อ่อนกำลังลงนะคะ กลายเป็นพายุดีเปรสชันกำลังแรง ระหว่างที่เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก ก่อนที่พายุจะเปลี่ยนทิศเคลื่อนลงสู่ทางใต้สำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของจีนได้ประกาศเตือนด้วยนะคะว่าพื้นที่ชายฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้ง ไหหนาน และเขตปกครองตนเองกวางสีจ้วง จะมีฝนตกหนักไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ และคาดว่าพายุจะพัดออกจากชายฝั่งอีกครั้ง ก่อนจะไปขึ้นฝั่งที่เวียดนามค่ะ และก่อนหน้าที่พายุวิภาจะพัดขึ้นฝั่งที่จีนนะคะ ก็พัดผ่านทางตอนใต้ของเกาะฮ่องกงในวันเดียวกันค่ะ ส่งผลให้ปรากฏภาพของความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ มีต้นไม้หักโค่นระเนระนาดเกือบ 500 ต้น มีประชาชน 253 คนค่ะ ต้องอพยพไปอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว นั่งร้านไม้ไผ่ขนาดใหญ่พังถล่มบริเวณที่พักอาศัยในย่านนอร์ทพอยต์ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุงนอกจากนี้เที่ยวบินทั้งในฮ่องกงและมาเก๊ากว่า 600 เที่ยวบินต้องปรับตารางบินใหม่นะคะ มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวมทั้งหมด 26 คน แต่ไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตค่ะ จากผลกระทบของพายุโซนร้อนวิภาในหลายประเทศนะคะ เราไปดูสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็ดินถล่มในหลายพื้นที่ของเกาหลีใต้กันบ้างค่ะตอนนี้มีการเผยแพร่ภาพของความเสียหายเพิ่มเติมนะคะ ของอาคารบ้านเรือนที่เมืองคาพยอง จังหวัดคยองกี ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงโซลไปทางตะวันออกเฉียงเหนือ 62 กิโลเมตรค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกหนักถึง 173 มิลลิเมตร ในช่วงเวลา 17 ชั่วโมง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ถือว่าทำลายสถิติฝนที่ตกหนักที่สุดในวันเดียว 156.3 มิลลิเมตร ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 2541 ค่ะ สำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้รายงานอ้างคำแถลงจากสำนักงานจัดการภัยพิบัติที่เผยข้อมูลล่าสุดนะคะว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมดินถล่มเนื่องจากฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของเกาหลีใต้ในช่วงตลอดหลายวันที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างน้อย 18 คนค่ะโดยคาดว่าผู้เสียชีวิตอาจจะเพิ่มสูงขึ้นอีกเพราะว่ายังมีผู้สูญหายอีก 9 คนมีประชาชนกว่าหมื่นคนค่ะต้องอพยพออกจากบ้านเรือนหลังเกิดฝนตกหนักส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ของประเทศอาคารบ้านเรือนหลายพันหลังจมน้ำเสียหายบ้านเรือนกว่า 4,000 หลังไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้พื้นที่เพาะปลูกได้รับความเสียหายไปหลายหมื่นไร่ปศุสัตว์จมน้ำตายอีกเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ ทางด้านของประธานาธิบดีอีแจมยองสั่งการให้หน่วยงานต่างๆรับมือกับภัยพิบัติอย่างเต็มที่นะคะโดยโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีได้เปิดเผยว่าเนื่องจากฝนตกหนักในระดับภูมิภาคได้เกิดขึ้นบ่อยครั้งจนกลายเป็นเรื่องปกติจึงต้องเร่งกำหนดมาตรการที่สอดคล้องกับลักษณะของพื้นที่ที่ประสบเหตุขณะเดียวกันหลังจากที่ฝนเริ่มตกเบาบางลงค่ะสำนักอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติของเกาหลีใต้ได้ประกาศเฝ้าระวังเรื่องคลื่นความร้อนทั่วประเทศด้วยนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นตามมา ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆรวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ